ีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรนนายขณะขึ้นลงจากขาบวนรถและโปรดตรวจสอบสิทธของสัมภ,ภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขาบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเกิดขบวนที่แปลกหารนทางจะขับดีกว่าหรื่แอบหลังวัสุดท้ายทางสถานีากลาง ไฟฟบริษัทนอนแล้วฮะมันกียังเปิดไฟทึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเด้นจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้าแรงเะค่ะขบวนรถเที่ยงนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีสัวน์ิศเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งน ท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสาร